มีเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นบนเวทีสำหรับแดนเซอร์อะไรอย่างไรบ้างโดยเฉพาะ
นี่เลยนี่เลยเจอ
ตัวเล็กจะเจอบ่อย
เลมินเหรอ
บ่อย
ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
หนูเต้นเต้นอยู่เนี่ยเป็นจังหวะที่แดนเซอร์โชว์อะไรเงี้ย
อือฮึ
แล้วก็มีหน้าเวทียื่นมือแบบจะบาย
เจาะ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 ถึงเจาะ ว้าย โอ้
คุณพี่ไม่ทำอย่างนี้นะครับไม่ทำอย่างนี้นะฮะ
ย คุณพี่
ไม่ทำอย่างนี้นะครับ
จะมาบายแดนเซอร์ได้ยังไง
ไม่ได้นะครับคุณพี่ไม่ได้นะฮะ
ห่วย
อะไรนะ
เขาบายแน่ เขาบายแน่
งงงงง
บายแปลว่าจับอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบ
เข้าบายแน่
จริงเหรอแต่ว่าเราก็อยู่ตั้งสูงนะใช่ไหม
วันนั้นเป็นเวทีมันไม่ได้สูงมากค่ะ
อ๋อ
ใช่เล่นงานในร้านกลางคืนหรือว่าร้านในผับ
ใช่ค่ะ
มินโดน
ใช่
เออถามต่อ จะถามต่อแล้วมินทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เนี่ย
ไม่ทำยังไงเลยค่ะหนูก็ตกใจเหมือนกันหนูก็ไปไหนไม่ต่อไม่เป็นหนูก็เลยหันหน้าไปมองลำไยแล้วลำไยก็ ช่วยหนูแต่ว่าไปเป็นมุมแบบตลกด้วยนะคะเพื่อแบบหน้าเวทีจะได้ไม่เสียบรรยากาศ จะแบบตลกด้วยกึ่งกึ่งตลกกึ่งดุด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
บ่เป็นสวนหรอบ่ห้ามใบค่ะห้ามใบค่ะ ใบมือได้ห้ามใบค่ะ ห่วย โอ้ย เห็นเขาเดากับว่าเป็นว่าสิใบเขาง่ายๆเด้อคุณเธอเอ๋ยห่วย
น้องเป็นผู้หญิงนะฮะน้องเป็นผู้หญิงนะฮะ
ถูกต้องค่ะไม่น่ารักเลยนะคะแล้วจะบอกว่าน้องๆเนี่ยเห็นแต่งตัวแบบนี้นะคะ safety ทุกจุดนะคะ
ครับผม
ถุงน่องนี้เป็นถุงน่องชนิดหนาพิเศษเป็นเลกกิ้งนะคะ
ครับผม
อย่าคิดว่าจะเห็น กันง่ายๆนะคะ ห่วย สิบ้านยังลุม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 มาจับกันมาได้ดิ ใส่ละไปใส่ละ ห่วยสิได้เสียค่าปรับหางเครื่อง500,000 บาทผู้นี้ใบ
แล้วคนอื่นไม่โดนบ้างเหรอ
ชอบสะกิดนิ้วสะกิดเขี่ยเขี่ยเขี่ยอย่างนี้ก็มีค่ะเขี่ย
เขี่ยตรงไหนของเรา
เขี่ยมือค่ะเขี่ยเขี่ย
ของหนูต้องโดนหยิก
อ๋อจับมือไปแล้วก็
เขี่ยเขี่ยด้วย
เขี่ย พูดซะตกใจว่ามีเขี่ยด้วยโอ้ตาย
มันเขี่ยมือค่ะ
เขี่ยมือเขี่ยมือเขี่ยมือ
ครับเขี่ยมือครับเขี่ยมือ
อ่า อ๋อขอโทษค่ะหนูสอนแง่สอนยากไปหน่อย
ก็ตรงนี้มันเล่าแบบนี้ จะให้ไปเข้าใจเป็นอย่างอื่นยังไง ก็กำลัง
อ๋อบายอยู่
แล้วก็มีเขี่ย
เขี่ย
ไม่ได้คิดสกปรกเลยมันสกปรกเอง
โอเค
นะ แล้วหลังจากนั้นแล้วพวกเราต้อง save ตัวเองยังไงหรือเปล่าต้องถอยห่างจาก
ถอยลงใช่ถอยออกมาค่ะถ้าเกิดเวทีมันต่ำพวกหนูก็จะถอย
อ๋อ
จะถอยเลย
ลงมาหน่อย ให้มือเขาจับมาไม่ถึง ยิ่งถ้าเป็น
อืม
ร้านเหล้าอะไรเงี้ยค่ะก็จะถอยเข้ามาอีก
โอ้โหร้านเหล้านี่ก็เนาะ
เพื่อ save ตัวเองใช่ค่ะ บางงานมันก็จะเวทีเตี้ยหน่อยอย่างเงี้ยค่ะพวกหนูก็จะถอยนัดกันเลยว่าถอยมาประมาณนี้นะจะได้ไม่โดนกันไว้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อืมผู้ชายโดนไหม เจอาร์โดนไหม
โดนล้วงค่ะ
จริงเหรอเจอาร์
ไหนเล่า
เออเอา
เรา
มันวันนั้น คนดูครับผมเขาขอเขาจะให้ทิปแล้วทีนี้เขาบอกว่าขอเหน็บเอวได้ไหม ใช่
เดี๋ยวผู้หญิงผู้ชาย
สาวสอง
เป็นสาวสองใช่ผู้
ผู้หญิง
จริง
หญิงครับผมสาวสองเขาก็เลยเนี่ยขอเหน็บทิปครับผมก็เลยแบบยื่นมาอย่างเงี้ยครับผม
ผู้หญิง
แล้วพอเขาเนี่ยแล้วเขาจะล้วงเข้าไป <laughs> เขาเหน็บแล้วเขาจะล้วงเข้าไปใช่ครับผม
อุ้ย เออ แล้ว
ผมก็เลยปิดไว้เดี๋ยวดีไม่โดนใช่
อืม
แต่จริงๆแล้ว
โชคดีก็นั่นน่ะ
ผมก็สมยอมมาแหละ <laughs> ว่าเขาจะให้ทิป ใช่
บ่อยไหมเจอบ่อยไหมเจอาแบบ
บ่อยอยู่ครับช่วงนี้
เอาจริงเหรอบ่อยนี่คืออย่างของมินนี่ครั้งเดียว
แต่ อ๋อแต่พักหลังผม save แล้วผมแค่เหน็บไปเฉยผมแค่เหน็บไปเฉยผมปิดไป มัน save ไหมอ่ะ
เหรอ บอสโดนไหมบอสต้องโดนเอ้ย
ไม่ครับไม่โดนไม่โดน
รอดมาได้ยังไง
เจอแต่คนน่ารักน่ารักครับ
เอาเน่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  เขาไม่ได้ให้ทั้ง6คนบ้างเลยเหรอหรือว่าเขาเลือก
นานนะ
ทำไม
นานจริงค่ะช่วงเนี้ย
นานเหรอ
นานค่ะนานๆจะมีสักที
เหรอใครได้มากสุด
อ๋อตอนนี้ต้องเป็นนี่ตอนนี้
ตอนนี้ต้อง
เจอา
ต้องเป็นนี่
คนนี้
เพิ่งจะเข้ามาไม่นานเอง
ใช่ค่ะ มาแรงแซงทางโค้ง
มาแรงแซงทางโค้งทุกคนเลย
เอี๊ยดเลยค่ะ
เหรอ
เขาจ้องจะเหน็บอย่างเดียวอะ
ก็ ไม่ได้ตั้งใจจะให้หรอกเขาตั้งใจจะเหน็บ
เลย